สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้เป็นวันอังคารนะครับตรงกับวันที่ 8 มิถุนายนพุทธศักราช 2564 ล้อมวงเข้ามาครับเรื่องราวข่าวคราว ที่จะเอามารายงานมาตีแผ่ ตามประสารายการบุญรวีตีข่าวให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ลุงตู่ลุงพล ลุงตู่ลุงพล ดังกันคนละแบบครับ ดังกันคนละแบบที่ผมบอกว่า4คนหาม3คนแห่ก็คือมันจะจบลงตรงนี้ จะจบปลายทางของชีวิตไม่ว่าจะเป็นลุงตู่หรือลุงพล ฉะนั้นวันนี้ บุญรวีเอามาวิเคราะห์ให้ฟัง เป็นเรื่องของลุงลุงสองลุงเนี่ยลุงหนึ่งก็คือลุงพล ชัยพลวิภา ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดี ที่ทำให้น้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ปรีชาอายุ3 ขวบซึ่งเป็นหลานของตัวเองเนี่ย เสียชีวิตบนภูเขาหินเหล็กไฟ ซึ่งมันเป็นเวลากว่า1 ปีแล้ว รายการบุญรวีตีข่าวก็รายงานเรื่องนี้มาหลายครั้งครับ หลายครั้ง จนขนาดทำให้ลุงพลเนี่ยโด่งดังอย่างมากมายก่ายกอง ถึงขนาดมีคนจัดทัวร์นะฮะ จัดทัวร์ไปบ้านกกอกไปพบปะถ่ายรูปกับลุงพล ไปชมจุดภูเขาที่พบศพน้องชมพู่แล้วก็ยังมีคนทาบทามลุงพลเนี่ยไปเป็นพรีเซนเตอร์ถ่ายสินค้าถ่ายแบบรีวิวรถกระบะไปเล่นหนัง เรียกว่าเป็นบ้านกกอก The Series ว่างั้นเถอะ ไอ้ความโด่งดังของลุงพลเนี่ยมันสะท้อนยังไงครับ มันสะท้อนให้เห็นถึง หลายเรื่อง ตอนลุงพลดังใหม่ๆเนี่ย ไปขึ้นร้องเพลงกับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังหมอลำชื่อดังคือคุณจินตลาภูลาภ ไปร้องเพลงกับคุณจินตลาภูลาภแล้วก็ถ่าย อะไรมิวสิกวิดีโอเพลงคือดังด้วยกันทั้งคู่ เรียกว่านักร้องลูกทุ่งแถวหน้า ก็พยายามจะมาเกาะกระแสเรื่องของลุงพล แต่ถ้าว่าความโด่งดังของลุงพลเนี่ย มันคู่ขนานกับอะไร มันคู่ขนานกับวิบากกรรมนะครับท่านผู้ชม สถานะ ของลุงพลตอนนี้ ก็คือผู้ต้องสงสัย หรือว่าเป็นผู้ต้องหาของตำรวจ ที่ตำรวจออกหมายจับและก็ได้ประกันตัวออกมา นอกจากนี้ก็ยังมีคดีอีกหลายอย่างหลายเยอะเยอะแยะไปหมดอย่างเช่นไม้มาฆ่าแต้ไม้ตะเคียนทองการก่อสร้างพญานาค ก็เป็นเรื่องที่ลุงพลต้องต่อสู้คดีไป ปีเศษที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พอมาวันที่1 มิถุนายนที่ผ่านมา ศาลจังหวัดมุกดาหารก็ได้ออกหมายจับลุงพล ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เช้าตรู่วันที่2 มิถุนายน ลุงพลกับทนายตั้ม ก็ไปมอบตัวเตรียมไปมอบตัวที่กรุงเทพครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปรากฏว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ไม่ยอมรับการมอบตัวเพราะมีหมายจับมาแล้ว พอไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ห้องโถง ตำรวจเจ้าของคดีเขาก็แสดงหมายจับและเขาจับเลยครับ จับเลยไม่ได้ให้พบกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พอจับแล้วเขาก็ไปลงเอาตัวไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวันหลังจากนั้นก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ นำตัวมาส่ง ที่จังหวัดมุกดาหารที่ตำรวจท้องที่ เพราะมันเป็นหมายจับของจังหวัดมุกดาหาร มันเป็นคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอก ที่จังหวัดมุกดาหาร หมายจับของศาลมุกดาหารเนี่ยนะครับ เลขที่จ 53/2564 เขาแจ้ง3ข้อหานะครับท่านผู้ชม ข้อหาที่1คือพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร อันนี้มีโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีและปรับตั้งแต่ 60,000 ถึง 300,000 บาท นี่ข้อหาที่1ข้อหาที่2ก็คือทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย มีโทษครับ ข้อหาที่2ก็มีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนข้อหาที่3กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรศพ ให้เสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้เกิดการชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป โทษจำคุกอันนี้ตั้งแต่6 เดือนถึง2 ปีปรับ 10,000 ถึง 40,000 บาท แต่ถ้าหากการกระทำเพื่ออำพราง เป็นการอำพรางคดีต้องโทษ2 เท่านะครับ เป็นการต้องโทษ2 เท่าจากที่กำหนดไว้ แม้คดียังไม่ตัดสินท่านผู้ชม และต้องต่อสู้คดีในชั้นศาลอีกเป็นปีแต่ในทางสังคม ก็น่าจะถือว่าปิดตำนานแล้ว ปิดตำนานคืออวสานของลุงพลแล้ว เรียกว่า หลายคน ก็ยืนเคียงข้างน้องชมพู่ หลายคนก็ไปให้กำลังใจเอาดอกไม้อะไรต่างๆไปชื่นชมยินดีผมก็เกิด ความคิดเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยสังคมมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงในบ้านเมืองเรา คนเอาดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับลุงพล ที่ศาล อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว แล้วในขณะเดียวกัน ที่บ้านน้องชมพู่โดยคุณแม่ของน้องชมพู่คือคุณสาวิตรี ก็จัดพิธีบายศรีสู่ขวัญ ปรากฏว่าคนในหมู่บ้านที่เป็นญาติเนี่ยไม่มีเลย มีแต่ชาวบ้านกกอก ไปให้กำลังใจไปปลอบใจ มันทำให้แม่สาวิตรีเนี่ย น้ำตารินน้ำตาไหลร้องห่มร้องไห้ว่า มันเกิดอะไรขึ้น ดิฉันเสียลูกสูญเสียลูกสาวไปแท้ๆ แต่สังคมไม่ได้ความเป็นธรรมสังคมไม่ได้โอบอุ้มสังคมไม่ได้ความเห็นใจแต่กลับไปเห็นใจผู้ต้องหา นี่คือวิถีชีวิตแต่กรรมเนี่ยมันมีจริงกงเกวียนกงกรรมมันมีจริง ถ้าลุงพลผิด เวรกรรมมันตามทันครับไม่ต้องกลัวแต่ถ้าไม่ผิดนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วผมเอามาพูดวันนี้เรื่องนี้ไม่ใช่หมายความว่าเหมาว่าลุงพลผิดหรือไม่ผิด อันนั้นเป็นเรื่องของศาลสถิตยุติธรรมที่จะให้ความยุติธรรมและความเป็นธรรม กับลุงพล หรือว่านายชัยพลวิภา เราต้องตามดูกันวันนี้คุยถึงเรื่องสองลุง เรื่องของหนึ่งลุงก็ ใจหายใจคว่ำตุ้มตุ้มต้อมต้อม ว่าเฮ้ยจะติดคุกไม่ติดคุกอันนี้ก็ต้องรอดู อีกลุงหนึ่งก็คือลุงตู่ ลุงตู่สบายเบิดเบิดสบายใช้เงินมีเงินอย่างเดียวกู้อย่างเดียวกู้อย่างเดียวใช้เงินอย่างเดียว ที่สื่อมวลชนเขาเรียกว่าซุปเปอร์กู้ เป็นนายกมา7 ปีกู้แม่งทุกปี นี่ก็อีกลุงหนึ่ง ผมถึงบอกว่าจุดจบของสองลุงเนี่ย4 คนหาม3 คนแห่แน่นอน มันต้องถึงจุดจบสักวันต้องถึงจุดจบไม่ได้อยู่มา7 ปีหรอก ลุงพลก็ต้องถึงจุดจบ คดีถึงฎีกาเนี่ยมันก็ไม่น่าจะถึง7 ปี แต่ลุงตู่ประยุทธ์จันทร์โอชานี่อยู่มา7 ปี พอถึง7 ปีเนี่ยแผลต่างๆที่เกิดขึ้นสมัยยึดอำนาจก็ถูกขยี้จากพี่น้องประชาชนจากคนที่เขาไม่เห็นด้วยกับระบอบประยุทธ์ คนที่ก็อยู่ซีกประชาธิปไตยว่าถึงเวลาที่เราจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย ก็ออกมาขยี้ทุกวันแม้กระทั่ง โทนี่วูดซัม โทนี่แมวโทนี่ทักษิณที่อยู่ดูไบ ก็ใช้สื่อสารออกมาขยี้ทางโซเชียล ซึ่งเป็นเรื่องที่ฮือฮาเขาต้องขยี้ตรงนี้เพราะ อียังอยู่เบื้องหลังพรรคเพื่อไทยอยู่ที่จะปั้นพรรคเพื่อไทย เวลานี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันจะปั้นเที่ยวใหม่ พี่น้องประชาชนจะเชื่อไหม หลังจากเพื่อไทยได้รับเสียงเป็นอันดับหนึ่งเมื่อการเลือกตั้งก่อนๆพอมาปี 42 เนี่ย อันดับหนึ่งก็จริงแต่เสียงก็ลดหายไปให้กับพรรค ของคุณประยุทธ์คือพรรคพลังประชารัฐและพรรคภูมิใจไทย แต่ที่เห็นชัดที่สุดก็คือการเลือกตั้ง อบจ.องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่ง สูญเสียที่นั่งในจังหวัดต่างๆไปหลายมากมาย มันไม่เป็นไปตามการคาดหวังของโทนี่วูดซัม ตรงนี้มันเป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่งว่า จะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมือง บ้านเมืองจะเดินสู่ประชาธิปไตยหรือบ้านเมืองจะเดินไปสู่ระบอบประยุทธ์ ที่ยืนยันจะเป็นการปกครองแบบไทยๆแบบประชาธิปไตยแบบไทยๆคืออำนาจจะอยู่กับประยุทธ์ ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงในการจัดทำงบประมาณของลุงตู่นี่คืออีกลุงหนึ่ง สบายไปแล้วงบ65ผ่านไปแล้วเหลือแต่วันพรุ่งนี้แหละครับพลก.เงินกู้500,000 ล้าน ซึ่งพรุ่งนี้ ก็จะเข้าสภา ใครที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวหรือว่าชมรายการ ข่าวทะลุไมค์ พรุ่งนี้ครับอย่าพลาด อย่าพลาด มันเป็นรายการลิเกกลางสภาแหกตาประชาชน แล้วผมจะวิเคราะห์ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันพรุ่งนี้เช้า เพราะว่าการผิดพลาดของพลเอกประยุทธ์ เรียกว่ารายได้เนี่ยรายจ่ายเนี่ยสูงกว่ารายได้ รวมทั้งสิ้นเนี่ย 3.8 ล้านล้านโดยเฉพาะแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นตั้งแต่ยึดอำนาจมาเนี่ยนะครับ ปี 58 2558 2.5 แสนล้านปี 59 และปี 60 3.9 แสนล้านปี 61 และปี 62 4.5 แสนล้าน ปี 63 5.7 แสนล้านปี 64 6.8 แสนล้านล่าสุด ที่สภาอนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คือมันเป็นการจัดงบประมาณแบบถดถอย ยอดรวมมันลดลงงบประมาณลดลงลดลงแต่ก็ต้องกู้เพิ่มขึ้นอีก170,000 ล้าน รวมการออกพระราชกำหนดให้กระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการระบาดของไอ้เชื้อโควิดเนี่ย อีก2 ครั้ง 2 ครั้งครั้งที่แล้ว1 ล้านล้านและพรุ่งนี้จะขออนุมัติสภาอีก500,000 ล้านรวมแล้วเป็น 1.5 ล้านล้าน 1.5 ล้านล้านนะครับท่านผู้ชม ตัวเลขการกู้เนี่ยมากมายก่ายกองนับรวมดูแล้ว 5.6 ล้านล้านในรอบ7 ปีเนี่ย มันส่งผลให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยครองตำแหน่งเจ้าของสถิติซุปเปอร์กู้คือกู้มากที่สุด กู้แบบว่าทิ้งทวนกู้แบบว่าคนอื่นไม่สามารถเห็นคือตามไม่เห็นฝุ่นเลยว่างั้นเถอะ จนสื่อมวลชนให้ฉายาว่าเป็นนักกู้แห่งลุ่มน้ำเจ้าพระยา คือกู้แล้วจะเอาที่ไหนใช้นี่ก็ยังไม่รู้แหละครับ ยังไม่รู้ก็วาดหวังว่าวันนู้นวันนี้วันนั้น จนเขาบอกว่าประยุทธ์เนี่ยตีเช็คเปล่า ตีเช็คเปล่าก็คือว่าไม่มีสตังค์ เงินคงคลังหมดแล้ว มันท่วมแล้วของ GDP ท่วมเกือบ 60% แล้วจะต้องขยายอีก แล้วขยายไปแล้วเนี่ยมันจะทำยังไง จะหาสตังค์ที่ไหนบ้านเมืองมีล้มละลายผมถึงบอกเวเนซุเอลามันฝักมือกวักมือหย่อยๆ <laughs> กวักมือหย่อยๆมาประเภทเดียวกันประเทศเดียวกันคล้ายกันเหมือนกัน เนี่ยในที่สุดก็4คนหาม3คนแห่ สุดถึงป่าช้าครับเข้าป่าช้า วันนี้เนี่ยมันถึงกับเข้าป่าช้านะผมถึงบอก นะเผาจริงนะครับไม่ใช่เผาหลอก ฉะนั้นโอกาสที่จะถึงป่าช้าของประยุทธ์เนี่ยมันมาถึงแล้ว เหมือนคดีลุงพลก็ต้องถึงป่าช้า สักวันหนึ่งมันจะต้องออกมา ไม่นานเกินรอครับฉะนั้นวันนี้ผมเอาสองลุงมาเปรียบเทียบ แล้วก็ขึ้นหัวว่าลุงตู่ลุงพล4คนหาม3คนแห่เป็นการวิเคราะห์ของรายการบุญรวีตีข่าวแล้วให้คุณตามดูก็แล้วกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการบุญรวีตีข่าวขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe และก็กดสมัครเป็นสมาชิก ก็ไปฉีดยาวัคซีนกันนะครับเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหมู่แต่ถ้าท่านยังไม่พร้อม ครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญ อย่าปล่อยให้ครอบครัวต้องเสี่ยงภัย อย่าปล่อย ฉะนั้นสิ่งที่ผมแนะนำคือภูมิต้านทานส่วนบุคคล เกิดขึ้นได้ครับคนเราเนี่ยอายุ25เนี่ยเด็กๆเนี่ยภูมิต้านทานมันจะดีพอหลัง25แล้วเนี่ยภูมิต้านทานมันจะลดลงลดลงลดลงจะเห็นว่าคนสูงอายุเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยเยอะ เป็นเบาหวานเป็นความดัน เป็นมะเร็งเป็นสารพัดเพราะภูมิต้านทานมันไม่มีที่จะไปสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ ฉะนั้นหลัง25ไปเนี่ยมันภูมิต้านทานมันน้อยโควิดมาก็ตายง่ายฉะนั้นถ้าเราสร้างภูมิต้านทานให้ตัวเองโดยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสไว้ นะหลายพันปีนะมากกว่า 2,564 ปี พระองค์ตรัสว่าอาหารคือยารักษาโรคที่ดีที่สุด นักโภชนาการก็เอาสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์เนี่ย คิดค้นคิดค้นคิดค้น จนนักวิทยาศาสตร์ของมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยต่างๆเขาก็บอกเฮ้ยคิดค้นแล้วเอาสารสกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ย มันมีสารเบต้า1316เขาจึงเรียกว่าเบต้ากลูแคนนะครับ เขาทดลองเขาวิจัยกันมาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ระยะแรกออกมาขายเนี่ย นี่เม็ดเดียว 7,000 บาทนะ เม็ดเดียว 7,000 บาทนะครับแต่ระยะหลังมันถูกแล้ว เพราะเทคโนโลยีในการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้น และลิขสิทธิ์ที่คนผลิตเนี่ยมันหมดแล้ว เขาก็มาผลิตขายเป็นการค้าขายทั่วโลกหลายประเทศมีตรงนี้อยู่ที่ว่ายี่ห้ออะไร แต่ผมออกมาพูดเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยคุณต้องซื้อยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้เพียงแต่ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามินหรือนักวิชาการทางวิทยาศาสตร์หลายแห่งบอกว่าที่ปลอดภัยที่สุด ก็คือสารสกัดจากยีสต์ขนมปัง ยีสต์ขนมปังแต่เมืองไทยเนี่ยเอาไปขายก็ทำกันถูกๆเขาสกัดจากยีสต์สาเหล้าสาเบียร์ซึ่งไม่ปลอดภัยผมไม่สนับสนุนให้ท่านรับประทาน แต่จะรับประทาน ยีสต์ขนมปังที่สกัดมาจากสหรัฐอเมริกาก็ดีจากยุโรปก็ดีหลายประเทศซึ่งไทยเราสั่งเข้ามาบรรจุขวดในนี้ก็สกัดจากนั้นนะเป็นวัตถุดิบจากนั้นที่ผมแนะนำท่านทั้งหลาย เท่านี้ไม่พอครับต้องคุยกันยาวเวลาเท่านี้ไม่พอฉะนั้นที่บอกท่านแนะนำท่านเป็นวิทยาทานก็คือหมายเลขโทรศัพท์ที่ข้างล่างจอผม โทรศัพท์เข้าไปครับสอบถามรายละเอียดกันได้ เพื่อสร้างภูมิต้านทานให้ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องและลูกเต้าเหล่ากอที่อยู่ในบ้าน ให้เรามีภูมิต้านทานเพื่อเตรียมสู้กับมัน ฉะนั้นการฉีดวัคซีนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็ทยอยฉีดไปเรื่อยๆ แต่มันจะครบเพื่อให้เกิดภูมิต้านทานหรือไม่เนี่ยเพราะคนเราเนี่ยคนไทยเนี่ยมันมี67ล้าน เวลานี้ฉีดไปได้กี่ล้าน มันต้องใช้คนมันต้องฉีดได้ถึง40ล้านมันถึงจะเกิดภูมิต้านทานนะครับ เรื่องนี้ก็เอามาเพื่อเล่าให้ท่านฟังเป็นวิทยาทานขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการนี้พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับจากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับ